อาจจะเป็นเพราะโอกาสนะครับในการเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเขา เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาหาตัวเกษตรกรเองนะครับเป็นการเปิดโลกทัศน์ใบใหม่ เป็นการเอาโอกาสมาให้นะครับเอาเทคโนโลยีมาให้นะครับเอามาให้เห็นให้ได้ใช้จริงๆ สวัสดีครับผมสกายเทพบุญนะครับตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัยประจำหน่วยวิจัยสมาร์ทฟาร์มและโซลูชันการเกษตรคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ ในส่วนของความร่วมมือเนี่ยนะฮะต้องต้องเกริ่นก่อนว่าทางหน่วยวิจัยสมาร์ทฟาร์มและโซลูชันการเกษตรนะครับซึ่งนำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโชติพงศ์กาญจนประโชตินะครับได้มีการร่วมมือกันเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที Sensor นะครับแล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีการร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรในโครงการของหัวตะพานโมเดลครับส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุคลากรของหน่วยงานหน่วยวิจัยสมาร์ทฟาร์มและโซลูชันการเกษตรนะครับแล้วก็ ในส่วนของผมเนี่ยจะรับผิดชอบในส่วนของงานโดรนเพื่อการเกษตรและเซ็นเซอร์ทางการเกษตรนะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสในการ ร่วมนะครับในการผลิตนักบิน นะครับในการสอนนักบินประจำโครงการของหัวตะพานโมเดล โดยการชักชวนของดร.ดีจันทร์สุภเลิกครับ เทคโนโลยีไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเขาเราก็เลยหาจังหวะตรงนี้ครับ จังหวะในนี้แหละเพื่อที่จะเข้าเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาหาตัวเกษตรกรเองนะครับเป็นการเปิดโลกทัศน์ใบใหม่เป็นการเอาโอกาสมาให้นะครับเอาเทคโนโลยีมาให้นะครับเอามาให้เห็นให้ได้ใช้จริงๆนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเกษตรกรที่อยู่ในเขตอำนาจเจริญไม่ว่าจะเป็นหัวตะพานหรือว่าอำเภอต่างๆในอำนาจเจริญนะครับจะได้มีโอกาสใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีโดรนเทคโนโลยีอื่นๆทางการเกษตร ไอ โอ ที Sensor อะไรต่างๆนะครับทางหน่วยงานเราเนี่ยก็รู้สึกยินดีครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในความร่วมมือในการพัฒนาชุมชนแล้วก็จังหวัดรวมถึงประเทศชาติครับ